<laughs> แกล้งพี่เปา <laughs> ไม่ให้จับ นำไหมมันจับไม่ได้นี่ ตักนิดนึง <laughs> สะดุ้ง นี่นี่นี่ ไหนไม่รักนิดนึงไหน ไหนพันเน่าอยู่ไหนเนี่ย นั่นนั่นนั่นมองดูทำหน้าสิ ดูไข่หวานนี่ จับนิดเดียวนะลูก จับก็ไม่ได้ ไหนขอแม่ก่อนนะไหน พี่เป้า โอ้เครียดเครียด มาแล้ว จับนิดนึง ไม่ให้จับขอแม่ขอแม่ก่อน โอ้ จะจะสองมือ วันนี้อาบน้ำนะนี่อาบน้ำนะก็จะสองมือนะ <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้ ครับโอเคโอเคโอเคอ่ะ วันนี้ไข่หวานแอบเปิดประตู พาพี่ออกไปเล่น พี่เปาเจอพี่หนวดกระโดดใส่เลยค่ะ โอ้มวยไม้อ่ะเอ้ยจับนิดเดียวไม่ได้จับนิด